เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ เป็นวันหยุดด้วยและเป็นวันโกนด้วย และงานที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานด้านไหนนี้ก็เริ่มแล้ว ช่างแสนก็เริ่ม เรื่องวาดเสาแล้วนะ เริ่มแต่เช้าทุกวัน ด้านนี้ก็ เชิดใจทน ตานีเฮาประมง ช่างแดงนะ ส่วนด้านบนเสียงเจาะปึ้งปังปึ้งปังด้านบนโน้นก็ช่างชอบ หน่อยโอแม่ชีรติน แล้วก็ลูกศิษย์มาถวายแรง ผาหนูสุรศักดิ์เติมงามพรรงบุษบง แล้วก็ สกุลการบุษบง และยังมีทีมปักธงชัย วิเชียรสำรวยเฮาบ้านอ้วนนุสราพิมเสนแล้วก็สมพรยอดจะปกนะ ส่วน การวาดของช่างแสนที่เสาก็ เริ่มทยอย ในรายละเอียดต่างๆนะ ก็เริ่มทยอยให้เราเห็น หน้างาน อันนี้เป็นคร่าวๆยังไม่สมบูรณ์ เป็นการวาดคร่าวๆนะ แล้วก็จะมีการเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ตามภาพก็จะได้เห็น อันนี้คือเสามหาวิหารพุทธปรินิพพาน7 ต้นนะ7 ต้น เรียกว่า เสาหนึ่งสัปดาห์เสา7 ต้นนะ ก็จะถูกวาดเป็นมาลาพงดอกไม้ เป็นดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้าปางเสด็จประคันธปรินิพพาน ก็จะถูกวาดแบบนี้ขึ้นมานะ ให้เห็นกันใกล้ๆนะ อันนี้ก็เป็นศิลปะที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ส่วนด้านบนเสียงอยู่ด้านบนเรือนยอดนะ เรือนยอดขึ้นไปหลายคนแล้ว บนเรือนยอดโน้นนะมีการก่อ อิฐแจ้วฉาบ เมื่อก่ออิฐแจ้วแล้วก็มีฉาบด้านข้างอิฐแจ้วแล้วก็ ยาแนวอิฐแจ้วนะ แล้วก็ไม้ไผ่ก็พาหนูสุรศักดิ์เติมงามนะกำลังแต่งไม้ไผ่ อย่างเยี่ยมทีเดียวนะแล้วก็ ลูกกงก็มีพันรงบุษบงสกุลการแล้วก็จะมีวิเชียรวัดอ้วนมาเสริมด้วย ส่วนด้านล่างนี้นะเตรียมทีมปั้น ในตานีเฮาประมงปั่นปูนแล้ว แล้วก็เชิดใจทนนะ เตรียมการแล้วนะมีการปะปูน หลังพระนอนปางปรินิพพานนี่พระนอนอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็ถือว่า เป็นงานที่เราจะทำในวันนี้หลายจุดนะ หลายจุดทีเดียวแหละนะ การปั้นก็จะมี ปั้นกรอบซุ้มหลังพระหยกมรกตนะ อันนี้ช่างแดงปั้นค้างไว้ก็จะปั้นต่อนะ แล้วก็ปะปูน กรอบหน้าต่างหลังพระนอนปางปรินิพพานนะ ก็มีหน้างานอยู่แล้วก็ด้านบนเรือนยอด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่งามที่จะได้ทำในวันนี้นะลูกศิษย์ลูกหาก็ มาช่วยกัน วันนี้ก็มีหลายคนที่จะได้มาช่วยกัน ออกเรี่ยวออกแรง ค่อยๆทยอยขึ้นมาหลังจากจังหันเสร็จฟังเทศเสร็จ นั่งสมาธิเสร็จก็ค่อยๆทยอยขึ้นมา ที่หน้างานนะ หลายคน แม้จะมีงานทางโลกแม้จะมีงาน อะไรเยอะแยะก็ รักษาตัวแล้วก็ปลีกตัวเพื่อจะมา ทำงานที่เรือนยอดมหาวิหารพุทธปรินิพพานแล้วก็ภายในมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ทำกันเป็น หมู่เป็นคณะเลยนะทำเป็นหมู่เป็นพวก ช่วยกัน คนละไม้คนละมือนะนี่ก็ อันนี้ลงสีพื้นก่อนนะ ลงแล้วก็เป่าให้แห้ง เพื่อที่จะได้ วาดเขียนลายต่อไป อันนี้ตามภาพที่ทำงานอยู่บริเวณนี้เลยนะ ทุกคนนะ เมื่อวานนี้ทีมมัดตาข่ายโคสิตามัดไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมัดเพิ่มอีกในวันนี้ ทีมปะปูนเมื่อมัดตาข่ายเสร็จแล้วทีมปะปูนก็จะตามปะปูน ทีมประปา ก็ทีมประปานี่ ไม่เห็นมีใครมีแต่ครูปั๊บคนเดียวเดี่ยวเดี่ยวโดดเดี่ยว <laughs> ทีมประปามีคนเดียวทีมไฟ วันนี้ทีมไฟ ส่วนหนึ่งไปฉันที่ผาเจ็ดแล้วก็ครูประตูก็กลับวัดก่อน ก็ทีมไฟยังไม่มีในวันนี้นะแต่ว่าทีมปูน ทีมเหล็กทีมวาด ก็ยังทำงานกันต่อไปในวันนี้นะ อันนี้ลูกศิษย์ลูกหาเตรียมการแล้วแล้วก็ต้องมาช่วยกันเพราะว่าการปะปูนในที่สูงก็ต้องส่งกันขึ้นไปส่งกันขึ้นไป ต้องปั่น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 ให้เป็นมูลเลยให้ละเอียดนะ พอปั่นปั่นแล้วก็ส่งขึ้นไปแล้วก็ทีมปะก็ เป็นทีมของแม่ชีแม่ขาวพระเณร ของเรานี่แหละนะคนงาน ที่มาถวายแรงในนามลูกศิษย์ลูกหา ส่วนพวกที่เห็นอยู่นี้ก็พวกนอนวัดอยู่วัดอยู่แล้วนะ อยู่วัดอยู่แล้วนะมาปฏิบัติธรรมอยู่วัดออกมาสร้างงาน ออกมาสร้างมหาวิหารกันนะ มานอนวัดมาอยู่วัดมาสร้างงานมาสร้างมหาวิหาร มาสรรสร้างคุณงามความดีกันที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน อันนี้ก็เป็นจุดอันสำคัญที่ จะได้ช่วยกันสรรสร้างและช่วยกันทำให้สำเร็จผล สำเร็จประโยชน์ด้วยดีนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำกันทุกวัน วันนี้ก็ต่อเนื่องกันไปนะ อันนี้การบุญการกุศลแบบนี้ต้องอาศัยการบริจาคต้องอาศัยการร่วมบุญ อาศัยการร่วมแรงร่วมใจ อาศัยศรัทธาประสาทะความเชื่อความเลื่อมใส ที่มีต่อพระพุทธศาสนามีต่อ วัดวาอาวาส และมีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล มีธรรมอยู่ในหัวใจมีศีลอยู่ในหัวใจ มีภาวนาอยู่ในหัวใจการงานก็จะก้าวไปแล้วก็สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์นะ วันนี้ก็จะก้าวไปแหละพระท่านล้างบาตรล้างอะไรเสร็จท่านก็จะทยอยลงมา ญาติโยมแม่ชีแม่ขาวก็ภาระเสร็จจากศาลานูนก็จะมาทยอยขึ้นมาที่นี่นะ ทุกๆคนทำด้วยความตั้งใจ แล้วก็ทำด้วยความสุขใจด้วยทำด้วยความสบายใจด้วยนะ อันนี้คือสิ่งที่ดีๆที่เราทำกันทุกวี่ทุกวันที่ มหาวิหารพุทธปรินิพพานเป็นงานก่อสร้างถาวรวัตถุ ไว้ในพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็น ไอเดียที่ ได้คิดขึ้นเองที่นี่นะแสงดาวกองสันเทียมาละนะ เป็นไอเดียที่คิดขึ้นว่าอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้น่าจะดีอย่างนี้น่าจะเข้าธรรมชาติ อย่างนี้น่าจะเหมาะจะควรนะส่วนด้านหน้าวัดก็มี ด้านหน้าวัดก็มีเบิร์ดมีน็อตนะ และพระอาจารย์ก็จะไปดูด้านหน้าวัดด้วยนะ อันนี้โคสิตามีเฮาบ้านอ้วนมาแล้วนะแต่ละคนก็เริ่มเข้ามาหน้างาน ที่จะช่วยงานกันแล้ว อันนี้ก็เป็นงานวันนี้ถ้าคนน้อยเฮาบ้านอ้วนก็ส่งปูนให้เขาปะปูนกัน ถ้าคนมากเราก็ไปที่ไม้ยูคา นะสั่งงานด้วยนะสั่งงานพร้อม สั่งงานให้พร้อมเลย อันนี้ก็เป็นงานที่เราจะทำกันนะในวันนี้ นุสราพิมพ์เสนก็มาแล้วนะ พระอาจารย์ก็อยู่ร่มๆบริเวณนี้ อันนี้เราจะเห็นหน้างาน เห็นหน้าพระธาตุจอมผาว่ามีมหาวิหารพุทธปริพานอยู่ด้านข้างๆนี้นะ ก็คิดว่าจะสร้างสำเร็จในปีนี้แต่ว่าก็ยากเพราะว่าเป็นปีแห่งโควิดเนาะ อะไรๆเขาก็เลื่อนๆนะเราก็อย่าตกเทรนเลยเราก็เลื่อนๆตามเข้าไป อะไรๆก็เปลี่ยนก็แปลงไปตลอดเวลา ทุกวันนี้จะเอาเหมาะเอาเจาะ เอาทีเดียวอะไรก็ไม่ได้นะเพราะว่า แต่ละวันแต่ละเวลามันก็เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาแล้วมีเรื่องราว ที่เราไม่คาดคิดคาดฝันขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่เราก็ต้องปรับตัวปรับใจแล้วก็ปรับการกระทำของเราให้มันเข้ากับ เหตุกับผล ให้เข้ากับกาลและเวลา การทำงานของเราก็จะได้ปรับตัวของเราเองแล้วก็สร้างให้สำเร็จ อาจจะช้าหน่อยหรืออาจจะเร็วขึ้น ก็ไม่เป็นไรนะพวกเราขอให้มีความตั้งใจเป็นพื้นฐานในการสรรสร้างคุณงามความดีก็ขอบคุณลูกศิษย์ลูกหาที่มาถวายแรงในวันนี้สาธุอนุโมทนากับทุกๆคนที่มาออกเรี่ยวออกแรงสร้างมหาวิหารพุทธปริพานในวันนี้ อนุโมทนากับทุกๆท่านที่ เข้ามาสรรสร้างคุณงามความดีร่วมกัน ในวันนี้ให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ อย่างดียิ่งอย่างดีเยี่ยมในวันนี้ อันนี้คืออัปเดตในวันนี้ในการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานในภาคเช้าก็เจริญพร